สำหรับทั้งสองแบรนด์นี้นะครับมีความคล้ายกันมากๆครับ ฮัลโหล สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับมาพบกับน้องโก้นะครับที่ Channel Hugo Bearry อีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้จะมารีวิวครีมซองเซเว่นอีกแล้วครับ แต่ไม่ได้มารีวิวแบบธรรมดานะครับ เราจะมารีวิวแล้วก็เปรียบเทียบนะครับครีมซองเซเว่นของ สอง แบรนด์นี้นะครับ นั่นคือไฮยาลูรอนเซรั่มนะครับของทั้ง moona House นะครับแล้วก็ของ Royal Beauty นะครับทุกคนเห็นว่ามันมีความเหมือนกันมากๆนะครับในคลิปนี้นะครับน้องโก้จะมาแชร์ให้ฟังว่ามันเหมือนกันอย่างไรนะครับมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับแบรนด์ไหนซองไหนใช้ดีกว่ากันนั่นเองครับถ้าใครอยากทราบนะครับน้องโก้ฝากกดติดตามกด subscribe นะครับถ้าใครกดเรียบร้อยแล้ว ติดตามชมกันได้ในคลิปนี้เลยครับเอาละครับถ้าอย่างนั้นนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวน้องโก้จะพาดูนะครับพาเปรียบเทียบกันแบบง่ายๆนะครับแล้วก็เห็นได้ชัดๆนิดนึงนะครับถ้าอย่างนั้นนะครับเราเริ่มแรกนะครับเรามาดูที่แพคเกจจิ้งกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับทั้งสองแบรนด์นี้นะครับมีความคล้ายกันมากๆครับในเรื่องของทางแพคเกจจิ้งนะครับในเรื่องของทั้งส่วนผสมนะครับที่มาจาก hyaluronic acid นะครับถ้าอย่างนั้นนะครับเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับตัวนี้นะครับมาจาก Royal Beauty นะครับเขามีชื่อว่า Royal Beauty Hyaluron Collagen Serum นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเขาก็มีคุณสมบัตินะครับเขาบอกว่าเซรั่มที่เข้มข้นด้วยไฮยาลูรอนนะครับคอลลาเจนแล้วก็ crystal white นะครับที่ช่วยลดในเรื่องของรอยดำรอยสิวนะครับผิวที่หมองคล้ำนะครับฝ้าแดดเนี่ยจะแลดูจางลงนะครับแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยนะครับมีความชุ่มชื้น มีความเรียบเนียนมากขึ้นนั่นเองนะครับสิ่งที่น้องโก้สังเกตเห็นเลยคือเจ้าตัวส่วนผสมของตัวนี้นะครับเขามีด้วยกัน สาม ชนิดนะครับที่หลักๆเลยนะครับนั่นคือเจ้าตัวไฮยาลูรอนนะครับแล้วก็เจ้าตัวคอลลาเจนแล้วก็เจ้าตัว crystal white นั่นเองนะครับซึ่งเจ้า สาม ตัวนี้นะครับมันเป็นการผสมรวมกันนะครับทั้งให้ความชุ่มชื้นด้วย แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยนะครับมีความสว่างมีความกระจ่างใสแล้วก็ลดพวกฝ้าแดดรอยสิวรอยดำได้อย่างดีนั่นเองนะครับต่อมานะครับเรามาดูกันที่อีกแบรนด์หนึ่งนะครับตัวนี้ก็มาจาก moona House นะครับตัวนี้เขามีชื่อว่า moona House นะครับ hyaluron with C Essence Serum นั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับคุณสมบัติของเขานะครับเขาบอกว่ามีไฮยาลูรอนเหมือนกันเลยนะครับช่วยผิวชุ่มชื้นแล้วก็อุ้มน้ำได้ถึง หนึ่งพัน เท่านะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับนอกจากไฮยาลูรอนแล้วนะครับเขายังมีส่วนผสมนะครับมาจากวิตามินซีจากผลคามูคามูจากประเทศเกาหลีนะครับช่วยในเรื่องของการปรับผิวนะครับให้ดูสว่างดูกระจ่างใสนะครับรูขุมขนเนี่ยจะดูกระชับมากขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนของไฮยาลูรอนนั้นนะครับจะทำให้ผิวเนี่ยแลดูชุ่มชื้นแลดูอิ่มน้ำมากขึ้นนะครับช่วยเสมือนเติมน้ำให้กับผิวเนี่ย ให้ดูสดใสให้ผิวดูเรียบเนียนดูชุ่มชื้นมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับส่วนผสมนะครับที่น่าสังเกตของเจ้าตัวนี้นะครับมีอยู่ด้วยกันสองตัวหลักๆนะครับนั่นคือเจ้าตัว hyaluronic acid นะครับแล้วก็เจ้าตัววิตามินซีนะครับห้าสิบเท่าจากผลคามูคามูนี่แหละนะครับเจ้าตัว hyaluronic acid นะครับเขาบอกว่าช่วยในเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื้นนะครับแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยอุ้มน้ำได้มากถึง หนึ่งพัน เท่ากว่าน้ำหนักตัวของมันเองนะครับแล้วก็เจ้าตัววิตามินซีนะครับก็เป็นวิตามินที่เสถียรนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของการปรับผิวเนี่ยให้ดูสว่างดูกระจ่างใสนะครับพวกรอยสิวจุดด่างดำนะครับพวกรูขุมขนเนี่ยจะดูกระชับขึ้นนั่นเองครับโอเคครับทีนี้นะครับเรามาดูในเรื่องของเนื้อเซรั่มของทั้งสองตัวกันดีกว่าครับเดี๋ยวน้องโก้จะลองบีบเจ้าตัว Royal Beauty ตัวนี้ให้ดูก่อนนะครับว่ามันเป็นเนื้อแบบไหนนะครับให้ดูเลยนะครับเปรียบเทียบกันไปเลยนะครับนี่เจ้าตัว Royal Beauty จะเป็นเนื้อออกเจลเจลนะครับเป็นเนื้อเซรั่มออกเจลเจลนิดนึงนะครับแล้วก็มีสีขุ่นๆขาวๆนะครับอมชมพูนิดนึงนะครับส่วนเจ้าตัว moona House นะครับก็จะเป็นเนื้อเจลเหมือนกันนะครับที่มีความคล้ายกันมากๆนะครับแต่เจ้าตัว moona House เนี่ยจะมีความใสกว่านะครับอันนี้ของ moona House ส่วนอันนี้ของ Royal Beauty นะครับก็จะมีความแตกต่างกันนะครับแต่ในเรื่องของความเกลี่ยง่ายนะครับการซึมเข้าสู่ผิวนะครับน้องโก้คิดว่าเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับอาจจะมีความแตกต่างในเรื่องของกลิ่นน้ำหอมเท่านั้นเองนะครับสิ่งที่สังเกตเห็นเลยคือทั้งสองแบรนด์นี้นะครับมันเป็นเนื้อเจลที่เกลี่ยได้ง่ายนะครับเนื้อเซรั่มเกลี่ยง่ายแล้วก็ซึมลงสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ผิวดูนุ่มดูชุ่มชื้นขึ้นในทันทีนั่นเองครับทีนี้นะครับเรามาพูดกันถึงเรื่องผลลัพธ์นะครับจากที่น้องโก้ได้ใช้ทั้งสองแบรนด์นี้ทั้งสองซองนี้แล้วนะครับสิ่งที่น้องโก้รู้สึกเลยคือทั้งสองตัวนี้นะครับความคล้ายกันก็คือการทำให้ผิวนะครับมีความนุ่มชุ่มชื้นขึ้นนะครับทำให้ผิวแลดูอิ่มน้ำดูสดใสมากขึ้นนะครับแต่ในเรื่องของความขาวความกระจ่างใสนั้นนะครับจริงๆแล้วนะครับน้องโก้รู้สึกว่าเจ้าตัวเนี้ยนะครับมันจะให้ผลลัพธ์ที่เร็วกว่านะครับเจ้าตัว moona House เนี่ยนะครับในเรื่องของความขาวความใสของผิวนะครับพวกรอยสิวพวกจุดด่างดำเนี่ยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าน้องโก้อาจจะถูกกับเจ้าตัววิตามินซีที่เขาใส่มานะครับมันก็เลยเห็นผลลัพธ์ที่เร็วกว่านิดนึงนะครับแต่ถามว่าเจ้าตัว Royal Beauty เนี่ยนะครับช่วยในเรื่องของความขาวใสความแบบว่าลดรอยสิวนะครับพวกจุดด่างดำไหมมันช่วยนะครับแต่น้องโก้แค่รู้สึกว่าตัวน้องโก้อาจจะถูกกับเจ้าตัว moona House นะครับมันก็เลยเห็นผลลัพธ์ที่เร็วกว่านั่นเองนะครับและนี่นะครับน้องโก้ก็มารีวิวแล้วก็เปรียบเทียบทั้งสองแบรนด์นี้นะครับเป็นไฮยาลูรอนเซรั่มทั้งสองแบรนด์นี้นะครับให้คุณผู้ชมฟังเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมนะครับว่าจะเลือกตัดสินใจนะครับทั้งสองแบรนด์นี้จะเลือกแบรนด์ไหนนะครับน้องโก้บอกได้เลยว่ามันมีความคล้ายกันมันมีความเหมือนกันนะครับอาจจะแตกต่างกันในเรื่องของส่วนผสมที่เขาใส่มานะครับคุณผู้ชมก็ลองไปเลือกกันดูนะครับว่าคุณผู้ชมจะชอบเป็นคอลลาเจนแล้วก็ crystal white นะครับแล้วก็เจ้าตัว hyaluronic acid นะครับหรือว่าจะชอบ hyaluronic acid กับวิตามินซีนะครับซึ่งน้องโก้เนี่ยรู้สึกว่าเจ้าตัวเนี้ยน้องโก้เห็นผลเร็วกว่าเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมก็ลองไปเลือกดูทั้งสองแบรนด์นี้นะครับอาจจะทดลองใช้ทั้งสองแบรนด์เลยนะครับแล้วก็ดูว่าผิวเราเนี่ยนะครับ รับแล้วก็ตอบสนองกับแบรนด์ไหนมากกว่านะครับ ก็ลองเลือกใช้แบรนด์นั้นแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับน้องโก้หวังว่าทุกคนจะชอบและก็น่าจะได้รับประโยชน์กันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับน้องโก้ไปแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ว่าน้องโก้จะเอาอะไรมาฝากมารีวิวมาแชร์ทุกท่านได้ทราบอีกนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย